สวัสดีครับพบกับผมท็อปสุนทรกับรายการ TOP football News วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติอังกฤษ ซึ่งแน่นอนคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่มีความสนใจเป็นพิเศษสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทย เพราะแฟนฟุตบอลชาวไทย80% ถึง 90% เป็นแฟนฟุตบอลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเป็นแฟนฟุตบอลของทีมชาติอังกฤษนั่นเอง ทีมชาติเยอรมัน โดยการนำทีมของโยคิมเริฟต้องโคจรมาพบกับโค้ชอย่างการ์เรต เซาเกตโค้ชของทีมชาติอังกฤษในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งแน่นอนทั้ง 2 ทีมจะต้องเก็บชัยชนะเพื่อโอกาสเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย และเส้นทางการเป็นแชมป์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี 2020 ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากทีมชาติอังกฤษ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทีมชาติอังกฤษวันที่ 22 เดือน 6 ปี 2021 ชนะสาธารณเช็ก 1-0 ในศึกฟุตบอลยูโร 2020 วันที่ 18 เดือน 6 ปี 2021 เสมอทีมชาติสกอตแลนด์ 0-0 ศึกยูโร 2020 วันที่ 13 เดือน 6 ปี 2021 ชนะโครเอเชีย 1-0 ศึกฟุตบอลยูโร 2020 วันที่ 6 เดือน 6 ปี 2021 ชนะทีมชาติโรมาเนีย 1-0 เกมกระชับมิตร วันที่ 2 เดือน 6 ปี 2021 ชนะทีมชาติออสเตรเลีย 1-0 จากเกมกระชับมิตร ส่วนทีมชาติเยอรมัน วันที่ 23 เดือน 6 ปี 2021 เสมอทีมชาติฮังการี 2-2 ศึกฟุตบอลยูโร 2020 วันที่ 19 เดือน 6 ปี 2021 ชนะโปรตุเกส 4-2 เกมฟุตบอลยูโร 2020 วันที่ 15 เดือน 6 ปี 2021 แพ้ทีมชาติฝรั่งเศส 0-1 เกมยูโร 2020 วันที่ 7 เดือน 6 ปี 2021 ชนะรัตเวีย 7-1 เกมกระชับมิตร วันที่ 2 เดือน 6 ปี 2021 เสมอทีมชาติเดนมาร์ก 1-0 เกมกระชับมิตร ส่วนการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติเยอรมันและทีมชาติอังกฤษ เริ่มจากทีมชาติ อังกฤษเสมอกับทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์ 0-0 ในเกมกระชับมิตรในวันที่ 10 เดือน 11 ปี 2017 วันที่ 22 เดือน 3 ปี 2017 ทีมชาติเยอรมันชนะทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมกระชับมิตร วันที่ 26 เดือน 3 ปี 2016 ทีมชาติเยอรมันแพ้ทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์ 2-3 เกมกระชับมิตร วันที่ 19 เดือน 11 ปี 2013 ทีมชาติอังกฤษแพ้ทีมชาติเยอรมัน 0-1 เป็นเกมกระชับมิตร วันที่ 27 เดือน 6 ปี 2010 ทีมชาติเยอรมนีชนะทีมชาติอังกฤษไปที่สกอร์ 4-1 ในศึกฟุตบอลโลกปี 2010 นั่นเอง ก็เป็นการ แข่งขันในเกมกระชับมิตร 4 เกม แล้วก็เกมเป็นทางการในศึกฟุตบอลโลกปี 2010 1 เกม ส่วนรายชื่อที่กุนซืออย่างโยอาคิมเลิฟ เรียกมาติดทีมชาติเยอรมันในศึกฟุตบอลยูโร 2020 มีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก เควินทรัปจากแฟรงก์เฟิร์ตและแบนเลโน กองหลังมีลูคัส คอตมันจากอาเบไลซิก โรบิน กูเซนจากอาตาลันตา มาติอัส กินเตอร์จากเมนเชนกรัดบัต มัสฮูเมอร์จากดอร์ทมุนด์ นิคลาส เชเล่จากบาเยิร์น อันโตนิโอ ลูดิเกอร์จากเชลซี โรบิน คอกจากลีด มาเชล ฮาร์เทนเบิร์กจากอาเบไลซิก คริสเตียน คุนเทอร์จากไฟบวก ส่วนผู้เล่นกองกลางของทีมชาติเยอรมัน เริ่มจากเอมเรชานจากดอร์ทมุนด์ โยชัว คิมิสจากบาเยิร์นมิวนิก ไคฮาเวตจากเชลซี โทนี่โครสจากแรอัลมาดริด โยนาส ฮอฟมันจากมินเชนกรัดบัค ฟลอเรียนส์ นาร์เฮาจากมินเชนกรัดบัค ลีออน โกเรสกาจากบาเยิร์นมิวนิก ลีลอย ซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิก อันคายโกเดกันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชามาน มูซาลาจากบาเยิร์นมิวนิกส่วนกองหน้ามีเควิน โฮลันจากโมนาโก ติโม แวร์เนอร์จากเชลซี แชส นาบี้จากบาเยิร์นมิวนิกและโทมัส มูลเลอร์จากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง นี่คือรายชื่อขุนพลอินซิเล็กในศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 ที่กุนซืออย่างโยอาคิม เลิฟเรียกติดทีมชาติเยอรมันนั่นเอง เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งของทีมชาติอังกฤษของการ์เรธ เซาเกตกันดีกว่านะครับว่าทีมชาติอังกฤษในชุดนี้การ์เรธ เซาเกตเรียกใครติดทีมชาติครั้งนี้บ้าง เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดน พิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน ดีน แฮนเดอร์สันจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แซม จอห์นตันจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกองหลังไค วอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ จอห์น สโตนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แฮร์รี่ แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคีรัน ทริปเปียร์จากแอตเลติโกมาดริดแบน ชิเวลจากเชลซี เบนไวท์จากไบรตัน ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไทโรนมิงจากแอสตันวิลล่า ลิชเจมจากเชลซี คอเนอร์ ฮัวดี้จากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ ส่วนผู้เล่นกองกลางของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ประกอบไปด้วยจอร์แดน แฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูล เมสันเมาท์จากเชลซี ดีแลนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด คาวิน ฟิลิปจากลีดยูไนเต็ด ฟิล โฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ แจ็ค กรีลิชจากแอสตันวิลล่า บูคาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล จูด เบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยราฮิม สเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาคัส แรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจดอน ซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และโดมินิก คาร์เวิร์ตเลวินจากเอเวอร์ตันนี่ก็คือรายชื่อขุนพลทีมชาติอังกฤษที่การ์เรธ เซาธ์เกตเรียกมาสู้ศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 ในครั้งนี้ ส่วนระบบการเล่นของทีมชาติอังกฤษของการ์เรธ เซาธ์เกตในศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 ในครั้งนี้จะตัวใช้ระบบการเล่น 4-2-3-1 ส่วนข้ามไปฝั่งทีมชาติเยอรมันของโยอาคิมเลิฟกุนซืออย่างโยอาคิมเลิฟใช้ระบบการเล่น 3-4-3 ซึ่งแน่นอนทั้งสองระบบนี้ก็เป็นระบบที่กุนซือทั้งสองรายใช้สู้ศึกในเกมอุ่นเครื่องและเกมกระชับมิตรรวมถึงเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรในครั้งนี้นั่นเอง รายชื่อที่คาดว่าการ์เรธ เซาธ์เกตจะใช้งานเกมพบกับทีมชาติเยอรมันในศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายน่าจะประกอบไปด้วยผู้เล่นดังนี้ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดน พิกฟอร์ด แบ็กซ้ายเป็นดีแลน ทริปเปียร์ แบ็กขวาเป็นไควอลเกอร์คู่เซนเตอร์2รายฝั่งซ้ายเป็นไทโรนมิงยืนคู่กับเซนเตอร์ฝั่งขวาอย่างจอห์นสโตน มิดฟิลด์ตัวรับฝั่งซ้ายเป็น ดิกแฟนไรท์ฝั่งขวาเป็นเควินฟิลิปส่วนมิดฟิลด์3ตัวบน มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นฟิลโฟเดนมิดฟิลด์ฝั่งขวาเป็นราฮิมสเตอร์ลิงส่วนมิดฟิลด์เซนเตอร์ตรงกลางสนามเป็นเมสันเมาส์กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนั่นเองนี่ก็เป็นรายชื่อที่คาดว่ากุนซืออย่าง แกเรธ เซาธ์เกตจะใช้งานในเกม 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร 2020 ในการพบกับทีมชาติเยอรมันนั่นเอง ส่วนฝั่งโยอาคิมเลิฟกุนซือของทัพอินซิลิกทีมชาติเยอรมันคาดว่ากุนซืออย่างโยอาคิมเลิฟจะใช้ผู้เล่นลงสนามดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูเป็นมาเนล นอยเออร์ เซนเตอร์ 3 ตัวหลังฝั่งซ้ายเป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ฝั่งขวาเป็นมัตติส กินเตอร์ส่วนตรงกลางเป็นมัสฮูเมอร์ แผงมิดฟิลด์4ตัวเริ่มจากฝั่งซ้ายเป็นโรบินโกเซน มิดฟิลด์ตัวในฝั่งซ้ายเป็นโทนี่โครส มิดฟิลด์ฝั่งขวาตัวในเป็นอันคายโกเดกันส่วนตัวริมเส้นเป็น โยชัวคิมิส3กองหน้า โยคิมเลิฟ น่าจะใช้บริการเอมเรชาน ไคฮาเวส และโทมัสมูลเลอร์นี่ก็เป็นรายชื่อที่คาดว่ากุนซืออย่างโยอาคิมเลิฟจะใช้งานในศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายในการพบกับทีมชาติอังกฤษนั่นเอง ส่วนการเสียประตูของทีมชาติเยอรมัน ทุกเกมล้วนมาจากการเสียประตูจากเกม Counter Attack ไม่ว่าจะเป็นเกมพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติโปรตุเกสรวมถึงทีมชาติฮังการีนี่ก็เป็นจุดอ่อนของโค้ชอย่างโยคิมเลิฟที่ต้องไปปรับจูนก่อนพบกับทีมชาติอังกฤษนั่นเอง ส่วนจุดเด่นของทีมชาติเยอรมันคือการครองบอลที่เหนียวแน่น ประสิทธิภาพการเซตบอล การพาสบอล การ organize ตำแหน่ง รวมถึงการเล่น Combination Play การ Build up เกมนั้นเป็นจุดเด่นของทีมชาติเยอรมันอยู่แล้ว รวมถึงการใช้พื้นที่ด้านข้างในการ cross หรือการโจมตีเลี้ยงเจาะ รวมถึงการเล่นยิงในกรอบ 18 หลา เป็นจุดเด่นและจุดแข็งของทีมชาติเยอรมันในยุคของโยคิมเลิฟในครั้งนี้ เกมรุกของทีมชาติอังกฤษเริ่มจากผู้เล่นเซนเตอร์ของทีมชาติอังกฤษเลยนะครับ จากการลุกจาก goalkeeper พวกเขาจะ organize ตำแหน่ง move หาตำแหน่งรับบอลและพยายามเชื่อมบอลให้กับมิดฟิลด์คู่ใน 2 ตัว รวมถึงการเชื่อมบอลกับผู้เล่น wing play ทั้ง 2 ฝั่ง ฉะนั้นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเซนเตอร์ของทีมชาติอังกฤษขึ้นอยู่กับสถานการณ์การมีบอลหรือการครองบอลของทีมชาติอังกฤษ ในเกมรุกพวกเขาจะ organize ตำแหน่งรับบอล ส่วนเกมรับพวกเขาจะลงต่ำคอยคุมพื้นที่เป็นแกนหลักในการป้องกันนั่นเอง ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาของทีมชาติอังกฤษในสถานการณ์เกมป้องกันพวกเขาลงต่ำป้องกันพื้นที่ wing play เป็นตัวหลักของการเล่นเกม defense wing play ส่วนเกมรุกพวกเขาขึ้นสุดเพื่อสนับสนุนพื้นที่ในเกมรุกด้านข้าง 2 ฝั่งพื้นที่ crossing ของทีมชาติอังกฤษนั่นเอง มิดฟิลด์คู่ในของทีมชาติอังกฤษมีอิสระในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่รับบอลในสถานการณ์บิวอัพเกมจากแดนหลัง การสนับสนุนหรือการประคองในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้ บีบกดดันผู้เล่นตัวที่มีบอลของทีมชาติอังกฤษ เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนและ organize ตำแหน่งพื้นที่ตรงกลางเพื่อรับบอลเป็นตัวคุมจังหวะของทีมชาติอังกฤษ โดยเฉพาะการเล่นบอลทะลุช่องในสถานการณ์ที่ผู้เล่นตัวบนของทีมชาติอังกฤษเคลื่อนที่ไปหาตำแหน่งการรับบอลนั่นเอง ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุก 3 ตัวของทีมชาติอังกฤษ รวมถึงกองหน้า การเคลื่อนที่ของพวกเขามีการเคลื่อนที่ support ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในการบิวอัพเกมขึ้นมา ในสถานการณ์เคลื่อนตัวเปล่า วิ่งเจาะแนวป้องกันคู่ต่อสู้ไปบริเวณด้านข้าง 2 ฝั่งรวมถึงหาตำแหน่งการรับบอลทีมชาติอังกฤษชุดนี้ ใช้การโจมตีแบบใช้ตัวผู้เล่นตัวเปล่าวิ่งเจาะแนวรับ เป็นการ support ลูกทะลุช่อง ซึ่งเป็นแท็กติกของการ์เรธ เซาเกตนั่นเอง เกมรุกของทีมชาติอังกฤษจาก 3 เกมที่ผ่านมาการบิวอัพเกมของทีมชาติอังกฤษ พวกเขาจะพยายามครองบอล หาตำแหน่ง support และจะสร้างเกมรุกจากแดนกลางไปสู่แดนหน้า โดยใช้แท็กติกให้ผู้เล่นไม่มีบอลวิ่งทำทางเจาะแนวรับคู่ต่อสู้ หาตำแหน่งการรับบอลแล้วเลี้ยงจี้เข้ากรอบ 18 หลาหรือ cross เน้นการใช้บอลทะลุช่องเป็นหัวใจในการทำเกมรุก ฉะนั้นความเร็วของนักเตะทีมชาติอังกฤษกับการเคลื่อนที่ support ลูกทะลุช่องเป็นจุดขายของทีมชาติอังกฤษในยุคของการ์เรธ เซาเกต ส่วนเกมรุกของทีมชาติอังกฤษทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา เริ่มจากการบิวอัพเกมของทีมชาติอังกฤษ พวกเขาจะพยายามครองบอลหาตำแหน่งการ support และสร้างเกมรุกจนถึงแดนกลาง พื้นที่แดนกลางนั้น พวกเขาจะใช้แท็กติก ให้ผู้เล่นที่ไม่มีบอลเคลื่อนที่วิ่งเจาะแนวป้องกันของคู่ต่อสู้ เพื่อหาตำแหน่งการรับบอล หลังจากนั้นผู้เล่นที่มีบอลจะโจมตีโดยการใช้บอลทะลุช่อง นี่ก็คือแท็กติกเกมรุกของการ์เรธ เซาเกตในศึกฟุตบอลยูโรปี 2020 ที่เขาใช้กับทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ ส่วนเกมรับของทีมชาติอังกฤษก็คงหนีไม่พ้นจะต้องใช้วิธีการเดียวกับทีมชาติฝรั่งเศส โปรตุเกสและฮังการีคือรับลึกเพื่อรอจังหวะสวนกลับ แน่นอนเหตุผลคือทีมชาติเยอรมันมีกองหน้า 3 รายทำให้การป้องกันของทีมชาติอังกฤษจะใช้ผู้เล่นตัวรับ 3 ราย รับก็คงจะเสียเรื่องของสมดุลของเกม ฉะนั้นทีมชาติอังกฤษจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นตัวรับมาสนับสนุนเพื่อให้เกิดความ balance อย่างน้อยผู้เล่นตัวรับจะต้องมากกว่าผู้เล่นตัวรุก 1 ตัวเสมอทำให้การทำเกมรับของทีมชาติอังกฤษจะต้องดึงวิงแบ็ก1ตัวมาช่วยสนับสนุนในการยืนตำแหน่งเพื่อคุมพื้นที่หรือเล่นแบบ Compact Defense จากวงกลมสีเหลืองเราจะเห็นว่าเกมรับของทีมชาติอังกฤษจะยืนในลักษณะนี้ซึ่งไม่แตกต่างจากทีมชาติโปรตุเกสฮังการีและทีมชาติฝรั่งเศส จุดเด่นคือการทำเกมรับแบบ Compact Defense มันจะทำให้ความหนาแน่นของเกมป้องกันทีมชาติอังกฤษนั้นดีขึ้น และที่สำคัญมันจะทำให้ทีมชาติเยอรมันนั้นเปิดพื้นที่ด้านหลัง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีมชาติเยอรมันในทุก 3 เกมที่ผ่านมา ส่วนเกมรับในลักษณะนี้การยืน Compact Defense แน่นอนพื้นที่แนวรับของทีมชาติเยอรมันมีจุดอ่อนถึง 3 พื้นที่ ฝั่ง wing play ฝั่งซ้าย ฝั่ง wing play ฝั่งขวา รวมถึงด้านหลังแนวป้องกันเป็นจุดอ่อนของทีมชาติเยอรมัน เพราะแน่นอนทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา โยคิมเลิฟเสียประตู เพราะพื้นที่บริเวณตรงนี้การใช้เกมรับ Compact Defense พวกเขาจะมีประโยชน์จากการใช้พื้นที่ด้านหลังของทีมชาติเยอรมัน ซึ่งเป็นจุดอ่อน ทั้ง 3 เกมที่ทีมชาติเยอรมันเสียประตูล้วนมาจากการเสียประตูจากเกม Counter Attack และพื้นที่บริเวณดังกล่าว ส่วนโยคิมเลิฟในเกมนี้ก็ใช้ระบบการเล่น 3-4-3 ที่จะตัวถนัด แน่นอนการเล่นหัวใจของทีมชาติเยอรมันคือการเล่นแบบ group dynamic คือการเล่นแบบกลุ่ม เน้นการครองบอลการเซตบอลการบิวอัพ ผู้เล่นการเคลื่อนที่คงเน้นการเคลื่อนที่บริเวณ wing play ทั้งสองฝั่ง ซึ่งแน่นอนทั้ง 3 เกมเห็นการครองบอลของทีมชาติเยอรมันเหนือกว่าทั้งฝรั่งเศส ฮังการี และโปรตุเกส ส่วนพื้นที่เป้าหมายของทีมชาติเยอรมันก็มีพื้นที่เป้าหมายอยู่ 3 พื้นที่ เริ่มจากพื้นที่ crossing ฝั่งซ้ายและขวาคือหลังแนวป้องกันของคู่ต่อสู้ ซึ่งแน่นอนว่าโยคิมเลิฟจะวางกลยุทธ์เพื่อเปิดพื้นที่ 2 ฝั่งไว้อยู่แล้ว รวมถึงบริเวณกรอบ 18 หลา เกมแรกเจอฝรั่งเศส การเปิดพื้นที่ crossing และการยิงยัดเข้าไปบริเวณกรอบ 18 หลานั้นมีน้อยทำให้เกมเจอกับทีมชาติโปรตุเกสโยคิมเลิฟได้กำหนดการเพิ่มจังหวะในการ cross และการยิงเข้าพื้นที่กรอบ 18 หลานั่นเอง ส่วนการกำหนดผู้เล่นของทีมชาติเยอรมันโยคิมเลิฟจะกำหนดให้ผู้เล่นกองหน้า ขยับอยู่บริเวณกลางสนามเป็นหลักก่อน เพื่อดึงผู้เล่นของคู่ต่อสู้มาทำเกมรับ โดยหลักการทำเกมรับแน่นอนต้องเล่นแบบ Compact Defense ซึ่งการเล่นแบบ Compact Defense จะให้พื้นที่ด้านข้างเปิดอัตโนมัติ โยคิมเลิฟจะพยายามเซตบอลสั้นและหาจังหวะการเคลื่อนที่ของบอลไปมา จนกว่าแนวรับของคู่ต่อสู้นั้นจะเปิด เมื่อมีจังหวะเขาจะโจมตีไปพื้นที่ Target Area ที่เขากำหนดให้ลูกทีมเขาเล่นนั่นเอง โยคิมเลิฟกำหนดให้ทีมชาติเยอรมันบุกคู่ต่อสู้ทำให้เกมรับของคู่ต่อสู้นั้น ใช้แทคติกการรับลึก แน่นอนการรับลึกพื้นที่ด้านหลังของทีมชาติเยอรมันถูกเปิดกว้าง นั่นก็เป็นจุดอ่อนของโยคิมเลิฟทั้ง 3 เกมการพบกับฝรั่งเศส โปรตุเกสและฮังการี เยอรมันเสียประตูจากเกม Counter Attack โดยแท็กติกของคู่ต่อสู้ก็คือใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วสูง ไว้รอสวนกลับ ซึ่งการทำเกมรับของโค้ชอย่างโยคิมเลิฟมีทางเลือกเดียว คือการกำหนดผู้เล่นตำแหน่ง sweeper คอยทำหน้าที่สกรีน เก็บกวาดพื้นที่ด้านหลัง คอยตัดบอล แน่นอนมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดทีมชาติเยอรมันก็คงต้องเสียประตูให้กับทีมชาติอังกฤษได้อย่างแน่นอน ส่วนรูปเกมในค่ำวันนี้ทางกาเรธ เซาธ์เกตเน้นการเล่นแบบ Compact Defense เหมือนทีมชาติฝรั่งเศส ฮังการี และทีมชาติโปรตุเกส พวกเขาก็คงต้องใช้เรื่องของแท็กติก การเล่นเกม Counter Attack รวมถึงการใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วสูงเป็นหัวใจในการทำเกมรุก ถ้าทีมชาติอังกฤษมีเกมสวนกลับที่มีประสิทธิภาพ และสามารถยิงขึ้นนำก่อน พวกเขาก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้เช่นกัน ส่วนโยคิมเลิฟการ build up เกม การเล่นแบบ combination play การเล่นเป็นกลุ่ม วันนี้เป้าหมายของพวกเขาก็คือการเปิดพื้นที่ด้านข้าง การเลี้ยงตัดใน การเปิด การยิงในกรอบ 18 หลา ฉะนั้นเกมนี้ถ้าเป็นเยอรมันขึ้นนำก่อน ทีมชาติอังกฤษจำเป็นต้องเปิดเกมรุก ถ้าทีมชาติเยอรมันขึ้นนำก่อน ทีมชาติเยอรมันก็มีโอกาสเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Top Football News ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ผมสุนทรสกุลเทวสถิตต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ